กินแขกค่ะเป็นชื่อเรียกพิธีสมรสของชาวเหนือซึ่งต่างจากภาคกลางค่ะคือเมื่อชายหญิงชอบกันฝ่ายชายก็จัดผู้ใหญ่ไปสู่ขอโดยไม่ต้องมีขันหมากมั่นหรือปลูกเรือนหอแต่อย่างใดเพราะเมื่อทำการสมรสแล้วค่ะทางฝ่ายชายจะต้องมาอยู่ที่บ้านของฝ่ายหญิงและก็เรียกชายที่จะมาเป็นลูกเขยนี้ว่าลูกชายส่วนผู้ที่เป็นสะใภ้เรียกว่าลูกหญิงในพิธีสมรสหรือที่เรียกว่ากินแขกนั้นก็คือเจ้าภาพเนี่ยเชิญผู้รู้จักชอบพอกันมารับประทานอาหารที่บ้านของฝ่ายหญิงก็เท่ากับเชิญมาให้ รับรู้เป็นพยานพิธีก็มีเพียงแค่ให้ผู้สูงอายุเอาด้ายสายสิญจน์ผูกมือให้พรตามปกติค่ะก็จะผูกกันหลายคนจนได้ที่ผูกเนี่ยเกือบถึงข้อศอกเมื่อผูกมือแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยต่อจากนั้นก็ทำพิธีขึ้นผีคือบอกกล่าววิญญาณของผีมดหรือผีประจำตระกูลให้ทราบว่าลูกสาวของตระกูลได้ทำการสมรสแล้วการขึ้นผีค่ะฝ่ายชายเนี่ยต้องเสียเงินค่าขึ้นผีประมาณ หกถึงสิบสอง รูปีค่ะในสมัย ที่ยังถือประเพณีอยู่อย่างเคร่งครัดนะคะรูปีนั้นมีค่าไม่ถึงหนึ่งบาทนะคะคือรูปีนี้คงไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้นับของอินเดียหรือว่าของอินโดนีเซียนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นหน่วยนับของทางล้านนาเขาอะนะคะแล้วก็มีหัวหมูกับไก่ สองถึงสี่ คู่ค่ะดอกไม้ธูปเทียนสำหรับบูชาเป็นการเส้นหรือว่าเลี้ยงผีประจำตระกูลของฝ่ายหญิงผู้ที่จะทำพิธีขึ้นผีในพิธีสมรสนี้มักจะให้บิดามารดาทางฝ่ายหญิงหรือผู้ที่อาวุโสสูงกว่านะคะอย่างเช่นปู่ย่าตายายส่วนเงินค่าขึ้นผีบิดามารดาของฝ่ายหญิงเนี่ยจะนำไปซื้อสิ่งของมาทำถวายพระในวันต่อไปหลังจากอยู่กินกันเรียบร้อยแล้วนะคะทางฝ่ายชายเนี่ยต้องนำฝ่ายหญิงไปไขว้ผีคือเขาไม่เรียกว่าขึ้นผีนะคะเป็นการบอกกล่าวให้ผีประจำตระกูลฝ่ายชายทราบว่าลูกชายของตระกูลไปได้ลูกสาวของอีกตระกูลหนึ่งแล้วและจะมาขอร่วมผีด้วยการไขว้ผีค่ะมักจะทำภายหลังการกินแขกแล้วประมาณสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนอย่างไรก็ตามนะคะในปัจจุบันเนี่ยประเพณีดังกล่าวมานี้ก็ได้เสื่อมโทรมไปหมดแล้วนะคะคืออันนี้ก็เอามาจากหลักฐานของวัฒนธรรมและก็ศิลปกรรมของจังหวัดเชียงใหม่โดยอาจารย์ชุ่มณปางช้างค่ะกินดองค่ะในหนังสือพจนานุกรมภาคอีสานภาคกลางนี้จะอธิบายคำนี้ไว้ว่ากินเลี้ยงในงานวิวาห์นะคะ เกศากัณฑ์ค่ะ เกศากัณฑ์นี่คือการโกนผมค่ะ เป็นราชาศัพท์หมายถึงการตัดจุกใช้กับเจ้านายที่มีศักดิ์ชั้นหม่อมเจ้าหรือว่าผู้ที่ได้รับพระราชทานเกียรติยศเสมอด้วยหม่อมเจ้า ตามพระราชประเพณีนิยมทำพร้อมกับพระราชพิธีสัมพัชรฉินในเดือนสี่หม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลค่ะได้ทรงพระนิพนธ์ไว้ในเรื่องเมื่อข้าพเจ้าโกนจุกทำให้ทราบว่าพระราชพิธีเกศากัณฑ์นั้นมีแบบแผนอย่างไรก็จะนำมาฝากกันพอให้ทราบกันค่ะเมื่อใกล้จะถึงพระราชพิธีตรุษประจำปีในเดือนสี่ต้องแจ้งชื่อผู้ที่จะเข้าพิธีเกศากัณฑ์ให้กระทรวงวังทราบต่อจากนั้นค่ะมีการลาโกนจุกมีเจ้ากรมเป็นผู้พาไปพร้อมกับมหาเล็กถือพานธูปคนหนึ่งถือพานเทียนคนหนึ่งและถือพานกระทงดอกไม้คนหนึ่งไปถึงวันไหนเขาก็จัดให้นั่งตามที่เอาพานทั้งสามวางตรงหน้าพอเจ้านายเสด็จออกมาก็เปิดกระทงดอกไม้แล้วหมอบกราบต่อมาผู้ที่รับลาก็จะส่งทองมาประทานส่วนมากจะเป็นเพชรทองและเงินเมื่อถึงพระราชพิธีวันแรกค่ะเริ่มด้วยสวดมนต์เย็นสามวันแต่งสีขาวล้วนทั้งสามวันใส่มงคลซึ่งโยงสายสิญจน์มาจากพระฟังสวดมนต์จบแล้วจึงปลดสายสิญจน์ออกถึงวันที่จะได้โกนจุกค่ะคือวันที่สี่ของงานรีบตื่นแต่เช้าแต่งตัวคราวนี้เรียกว่าเครื่องถอดคือไม่ใช้ผ้าตาดหรือเยระบับเป็นผ้าขาวขลิบทองนุ่งจีบผืนหนึ่งตัดอย่างเสื้อคลุยตัวหนึ่งแล้วใส่แขนซ้ายแขนเดียวอีกแขนหนึ่งรวบเข้ากับตัวเสื้อห่มขึ้นไปทางไหล่ซ้ายแล้วใส่เครื่องเพชรครบตามเดิมไม่ใส่ถุงเท้าใส่แต่เกือกขาวเท่านั้นคราวนี้ออกไปนั่งเก้าอี้ทางฝ่ายหน้าตั้งเป็นสองแถวตรงหน้าพระมหาเศวตฉัตรหันหน้าไปทางที่ประทับพระเจ้าอยู่หัวทางทิศตะวันออกเจ้านายฝ่ายหน้าประทับทางทิศเหนือเจ้าพนักงานต่างๆอยู่ทางทิศตะวันตกพระอยู่ทางทิศตะวันออกเราทุกคนมีโต๊ะวางเครื่องล้างหน้าและพานใส่เกี้ยวอยู่ตรงหน้าในเครื่องล้างหน้ามีหม้อน้ำมนต์มีกรรไกรและพานใส่สังกับใบมะตูมพานสายสิญจน์กับแหวนนพเก้าสามวงพอนั่งลงแล้วภูษามาลาคือข้าราชการแผนกเครื่องทรงเขาก็มาถอดเกี้ยวออกใส่พานบนโต๊ะแล้วแบ่งผมจุกออกเป็นสามปอยเอาแหวนนพเก้าและใบมะตูมผูกตรงปลายผมทั้งสามปอยด้วยด้ายสายสิญจน์พอพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงแล้วถึงเวลาเลิกก็ทรงพระราชดำเนินมาตัดจุกปอยที่หนึ่งทุกคนแล้วถึงเจ้านายฝ่ายหน้าอีกคนละสองพระองค์ข้าพเจ้าโกนจุกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมีพระชนยังไม่ครบสามสิบปี จึงยังทรงตัดจุกไม่ได้ตามประเพณี ฉะนั้นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดชจึงทรงตัดจุกปอยที่สองของข้าพเจ้าและเสด็จพ่อทรงตัดปอยที่สามพระสวดชยันโตและปี่พาทย์แตรสังประโคมพอทรงตัดกันเสร็จแล้วเจ้าคุณอุทัยธรรมรุ่นวัชโรไทยก็มาโกนหัวให้ข้าพเจ้าแล้วทุกคนก็เดินกลับเข้ามาข้างในทางข้างหน้าพระสวดถวายพระพรแล้วฉันเพลเพราะเราเข้ามาถึงพระทวารก็คือประตูนะคะจะลงไปที่เขาในศาลาพระมหาปราสาททางด้านตะวันตกพวกคนแต่งตัวก็คอยถอดเอานวมออกคงเหลือแต่สิ่งที่จะเปียกน้ำได้เราก็เดินตามพราหมณ์ที่คอยรับอยู่ไปนั่งที่แท่นเชิงเขารับน้ำมนต์จากปากสัตว์ต่างๆมีวัวช้างม้าและราชสีห์ซึ่งทางศาสนาพราหมณ์ถือว่าเป็นภาณะของพระเป็นเจ้าและทางพุทธถือว่าช้างแทนประสูติเพราะพระพุทธมารดาทรงพระสุบินว่าช้างเผือกมาเดินสามรอบแล้วหายเข้ามาในห้องพระบรรทมก่อนที่ทรงพระครรภ์วัวเป็นพระบารมีเรื่องแรกที่ทรงอภินิหารในวันแรกนาเพราะเงาไม้ทานตะวันมาป้องกันแสงแดดมิให้ถูกต้องพระองค์ม้าเป็นพุทธพาหนะในวันเสด็จออกบรรพชาราชสีห์เป็นวันประกาศพระพุทธศาสนาดังก้องไปดุจเสียงราชสีห์ฉะนั้นสัตว์เหล่านี้พ่นน้ำมายังเราอย่างน้ำพุพอเปียกกันทั่วแล้วพราหมณ์ก็พาไปนั่งที่เบญจาผ้าขาวขลิบทองแล้วพระเจ้าอยู่หัวและเจ้านายฝ่ายหน้าก็เสด็จลงไปประทานน้ำพระพุทธมนต์ที่พราหมณ์ส่งคนโทแก้วทองเงินถวายให้ทรงรถพวกเราก็ถวายบังคมเสด็จกลับขึ้นบนพระมหาปราสาทแล้วก็รีบขึ้นไปยังที่แต่งตัวของเราซึ่งปูพรมตั้งเก้าอี้ไว้เป็นหมู่หมู่เจ้านายฝ่ายในซึ่งทรงแต่งตัวประธานก็เสด็จมาคุมดูการแต่งตัวนี้เราแต่งแยกเพศกันเลยคือผู้ชายใส่เสื้อคลุยเฉียงบ่าผู้หญิงห่มดาดปักดิ้นสีต่างๆแล้วใส่นวมผูกบานพับข้างเดียวใส่มงคลย่นรอบหัวทุกคนแล้วออกไปรับพระราชทานน้ำมหาสังเรียงตัวแล้วถวายของพระเมื่อฉันเพลเสร็จแล้วพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเราก็ขึ้นเสลี่ยงกลับตำหนักพักจนบ่าย สิบหกนาฬิกาจึงแต่งตัวใหม่คราวนี้แต่งสีใส่เสื้อดาดสีทองนุ่งผ้ายกสีต่างๆใส่เกือกสีทองผูกบานพับสองข้างเหมือนเมื่อวันฟังสวดใส่มงคลย่นรอบหัวไม่ต้องถือตะบองเพชรแล้วขึ้นเสลี่ยงไปทำขวัญที่พระที่นั่งไพศาลทักษิณมีพระมหาราชครูพราหมณ์ข้าราชการกระทรวงวังและเท้านางเท่าแก่ฝ่ายในเท่านั้นเราไปนั่งกันเป็นสองแถวหน้าโต๊ะบายสี แล้วพระราชครูก็ให้กินน้ำมะพร้าวอ่อนคือน้ำที่บริสุทธิ์แล้วผูกมือด้วยด้ายสายสิญจน์ให้น้ำสังในมือแล้วให้ใบมะตูมให้ทัดหูเพราะเป็นเครื่องหมายว่าพระเป็นเจ้าสามองค์คือพระพรหมพระอิศวรและพระนารายณ์เสร็จพิธีพราหมณ์แล้วขุนเท้านางเท้าแก่ก็พาเราไปบนพระที่นั่งจักรีขึ้นทางอัฒจันทร์เสืออยู่ตรงข้ามกับพระที่นั่งไพศาลเรียกกันว่าอัฒจันทร์เสือเพราะแต่ก่อนมีรูปเสือตั้งอยู่ปลายอัฒจันทร์นั้นเราไปนั่งเก้าอี้คอยเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวเวลาเสด็จผ่านออกไปทางฝ่ายหน้าที่ท้องพระโรงในคือหลังท้องพระโรงกลางเสด็จลงทรงทักทายพระราชทานเงินทำขวัญแล้วเสด็จออกเราก็กลับตำหนักด้วยเสลี่ยงตามทางเดิมเป็นเสร็จงานอันนี้เรื่องค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเอ่อถ้าจะว่ากันไปแล้วจริงๆเนี่ยนะคะในสมัยนี้ไม่มีให้เห็นซึ่งต้องต้องบอกว่าเอ่อเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่หม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลเนี่ยท่านได้บันทึกไว้นะคะทำให้เราชนรุ่นหลังเนี่ยได้ได้เอ่อได้รู้ได้ทราบนะคะอย่างอย่างนี้ท่านเองนำมาฝากกันเนี่ยพอเราเอ่อเล่าไปเนี่ยนะคะเราก็จะนึกภาพนะคะเราก็นึกภาพเป็นอย่างนั้นนึกภาพเป็นอย่างนี้นะคะซึ่งเอ่อมันอาจจะไม่ชัดเจนแต่ว่าอย่างน้อยๆนะคะนี่คือสิ่งที่เรามีในอดีตนะคะเป็นความภาคภูมิใจแม้ว่าในปัจจุบันมันจะไม่มีให้เห็นแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นรากมันเป็นวัฒนธรรมนะคะซึ่งอาจจะมีบ้างที่เอ่อมีบางคนนะคะที่อาจจะไว้จุกเด็กนะคะแล้วก็มีการโกนจุกการอะไรนะคะแต่ว่ามันก็น้อยมากนะคะน้อยมากในปัจจุบันนี้คือถ้าเกิดว่าเอ่อถ้าใครมีนะคะสื่อโซเชียลเยอะๆแบบนี้นะคะถ่ายไว้นะคะมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีไม่น้อยนะคะเพื่อที่จะให้คนได้ศึกษานะคะแต่ว่าเอาอย่างประเพณีโบราณนะคะที่มันถูกต้องนะคะคือถึงแม้ว่าจะไม่มีพระบรมวงศ์พระอนุวงศ์เสด็จมานะคะแต่อย่างน้อยๆเราก็ให้ทำทำให้ถูกต้องตามพิธีไทยของเราแต่เก่าก่อนนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยทีเดียวค่ะอ่ะมาปิดท้ายในตอนนี้กันนะคะกับคำว่าเกี่ยวก้อยค่ะคำนี้ค่ะในพจนานุกรมเนี่ยอธิบายไว้ว่าเอานิ้วก้อยคล้องกันค่ะไม่ได้อธิบายความหมายกล่าวตามคตินิยมนะคะการเอานิ้วก้อยคล้องกันเป็นเรื่องแสดงถึงความสนิทสนมอาจเป็นระหว่างเพื่อนหญิงด้วยกันหรือหญิงกับชายที่เป็นคู่รักกันอย่างที่พูดว่าเดินเกี่ยวก้อยกันมาแต่ตามธรรมเนียมไทยค่ะถ้าเป็นการแต่ตามธรรมเนียมไทยถ้าเป็นอาการของภรรยากับสามีก็ดูงามถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็ถือว่าเป็นการไม่เหมาะไม่ควรเพราะการเกี่ยวก้อยเนี่ยเป็นประเพณีบ่าวสาวบางถิ่นปฏิบัติกันในสมัยโบราณคือเจ้าสาวเนี่ยออกไปรับเจ้าบ่าวแล้วก็เดินเกี่ยวก้อยกันเข้ามาชาวเบงคาลีค่ะมีประเพณีในวันแต่งงานนะคะเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเนี่ยต้องเอานิ้วก้อยเกี่ยวกันที่น่าสังเกตก็คือเด็กไทยสมัยก่อนนะคะเวลาจะแสดงว่าโกรธกันก็จะ ยกนิ้วหัวแม่มือให้กันและเมื่อจะดีกันก็ยกนิ้วก้อยให้กันหรือเอานิ้วก้อยเกี่ยวกันฉะนั้นคำว่าเกี่ยวก้อยจึงหมายถึงการเป็นมิตรการตกลงร่วมใจกันนั่นเองอันนี้นะคะไม่เฉพาะไทยนะถ้าเราดูในซีรีส์จีนนะใครดูซีรีส์ก็จะเห็นนะครับถ้าเกิดว่าทะเลาะกันก็ไม่เอ่อก็จะไม่มีอาการอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ดีกันอ้าวเกี่ยวก้อยกันนะคะในในซีรีส์จีนนี่บอกเกี่ยวก้อยกันแล้วก็ประทับตราก็จะเอาหัวแม่มือแปะลงไปด้วยอะไรด้วยนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ